จะแห้งไว้29
29เหรอสิครับ
อืม
ฤาษีขี่คันนี้ไปทำทะเบียนหน่อยสิมาให้
เออ เออ
ปู่ฤาษีขี่คันนี้เนี่ย
น่ะนี่เลขปราบเซียนอีกอะไรก็ได้
เลขปราบเซียนอยู่เลยอยู่ใน
อืม
อะไรล่ะ
คันนี้3229
ฮะ
3229
แม่นบ่
อ้าว
32
อะไรถึงหือแรงแท้
นี่หัวอะไรหรือเปล่า
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย อ้าว
3229
32
32
29
เนี่ยค่ะ
29
โอ้
เป็นไง
กำลังคุยกับมหาเฮงมากับในรถอยู่เลย
ค่ะ
เหรอ
กับน้องแมว
โอ
ทำไมมาเหมือนกันอีกเลยกำลังไม่ได้ขอไอ้ไข่ที่บ้านหลังใหม่
้
เดี๋ยวนี้ไอ้ไข่อยู่นี่นะเนี่ย
เอา
อยู่ในกระเป๋านี่
โอ้
เออ
ต้องทำไปทำนั่นก่อนแล้วพ่อ
ต้องไปทำบ้านก่อนทำ
โอ้
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนเนาะครับเนาะเอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมเนาะ ปู่ฤาษีเพิ่นมา เปิดปฐมฤกษ์เนาะบ้านทรงไข่ครับผมเนาะก็มารับชมรับฟังนำกัน ที่สำคัญ เพิ่นสื่อสารกับภูมิอยู่ บ้านของแอดมินเด้อพี่น้องเด้อ ให้ตัวเลขมาแล้วพี่น้อง เอา สำหรับตัวนี้พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางขั้นมาขั้นชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจได้พี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งว่าปู่ฤาษีเพิ่นสิซื้อ กับภูมิเจ้าที่เพิ่นจะให้ตัวใดเพิ่นสิฟันตัวใดอย่าพลาดสำหรับคลิปนี้ครับผม
นะจงบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์ ธัมโมจงบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์ สังโฆจงมาบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์ ทิพพจักขุงวิโสทยิ ยะโตหังภัคมิอริยายะชาติยาชาโตนาพิชานามิฉันติจปานังชีวิตา โวโรเปตาเตนะชะเจนะสุติเตโหนตุสุติขพัสสะ เมตัญจะสปโรกัสมิงมานะสัมภาวเยปฏิมนังอุทธังอโทจตยิยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติถันจรังนิสินโน วาชยาโนวายาวัตติวิคตามิโถเอตังสติติเถยะพรหมเมตังวิหารังอิธมหุติขิน จานุปคัมมสีรบาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทังนหิชาตุขับปเชยังปุณเรตีติ สัพพสีวิจชาตีนังทิพมันตาคทังวิยยันนาเสติปิสังโฆรังเสสัญจาปิปริชยังอาณาเขตตามหิสัพพทา สัพพพาสัพพปานินังสัพพโสปินิวาเรติปริตันตัมพนามเหอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสริงสปานิเหวิชิกาสตปทีอุณนานาภี สรภูมุจิกากตาเมตราขากตาเมปริตาปฏิกมันตุ ภูตานิโสหังนะโมภควโตนะโม สัตตนังสัมมาสัมพุทธานัง
กระดาษปู
กระดาษปากกา
ปูหากระดาษ
เอามาเบิ่งกันพี่น้องปู่สิให้โชคแล้วพี่น้องเนาะ เร็วๆเร็วๆหน่อย
ยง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 ยาชโกมาอาจิกโทมาอาจิโกยาขบวริกมาอาจิกาหวัตกบิกันหาม
มนต์เด้อปู่
ยาขโมวริกมาอาจิโก
มนต์มนต์มนต์ปู่ ปู่อยู่นี่บ่ครับ
ดูเพิ่มไปจะโคนนั่นนะยาที่จะนะ
โอ้ปู่รักษาอยู่พื้นที่พื้นนี้
เจ้าเพิ่นเนี่ยเสียงนึกมาเจ้าไป
ลูกหลาน
โอ้
เออ
มาขออยู่อาศัยเด้อปู่เด้อ
มีต้นไม้มีต้นไม้มีต้นไม้อยู่นี่มีต้นไม้อยู่นี่
ฮะ
มีต้นไม้
ต้นไม้ต้องอยู่ แถวนี้เนาะปู่
อยู่แถวนี้นี่ต้นไม้อยู่แถวนี้นี่
เอาลูกหลานปรับปรุงใหม่
ท่านเห็นไหมล่ะท่านเห็นไหมล่ะท่านเห็นไหมล่ะ ฮะต้นไม้ท่านเห็นไหมล่ะต้นไม้ท่านเห็นไหมล่ะ
ต้นอย่างเนาะปู่หลายอยู่แล้วแต่ว่าลูกหลานเนี่ยปรับปรุงใหม่
ฮะ
แถววัดปลูกไม้บ่ปู่
ให้ลูกหลานมาปลูกใหม่บอกหรือว่าจังไหนปู่
เขียนบ่ปู่
ลูกหลานมาพึ่งพาอาศัยเนาะมาขอ
บ่ต้องเอาละปู่ เขียน
พึ่งบุญบารมี เนาะอายุ เย็นเป็นสุขนะปู่เด้อ
ยาโคมาไอที่เขาเอาคนมาเทอิกาฟัวนะแต่ไป ยาเขาปนะโคมาอาคาบริติกิตกะมา ยาเขามาจิสุนะนะไป
โอ้ลูกหลานคือบ่เข้าใจเนาะปู่มนต์
บ่เข้าใจไหมปู่
โอ้เธอเขามาอาพีดก็รู้มาอาคิดก็ไอสุนามาสายสุนาที่นี่ว่า
เว้าภาษา
โอ้ยเป็นปู่หยังเนาะครับนี่เนาะ
อืม
โอ้ลูกเขาบ้ากูในกินเขาว่าบ้าไอ้ที่กินเขา ยาเคกินเลยจะรู้บ้ากันนั่นนั่นทุก
โอ้ ปู่
ปู่ฤาษี
ดาวปะผมจะว่าบ้าจะมาจะมา
ปู่
ปู่หยังเนาะบาดปู่ผัก
โอ้มาทำพูดได้ขึ้นเลยอ่ะ
ม่วนม่วนม่วนเว้าภาษาลูกเนี่ยปู่
มาทำพูดได้ขึ้นมาอาที่ตัวละมาอาที่กา
ปู่ ผ้าขาวบ่คือปู่ฤาษี
ปู่
พูดได้สิก็มา
เนาะบาด
ปู่ฤาษีก็บ่แม่น
พูดถูกก็มา
อืมปู่ภูมิ
พูด
ปู่หยังเนาะบาดนี่พี่น้องโอ้ยแอดมินบ่จักล่ะปู่เอ้ยเว้าภาษา
เอาภาษาลูกหลานได้บ่ปู่
โอ้มา我
บ่
อืม
เอา
都放那是这个嘛啊这个不那个嘛，啊不啊嘛是这个嘛啊不啊，
ฮะ
那把不那个皮那个一个那个啊啊这个嘛，啊不那个那库那个那个吧，啊不啊这个那个那，那肯定个那把开心个，嘛不那个不那非这个，
โอ้ยลูกหลานบ่เข้าใจแล้วปู่เอ้ย
我吧。
อืม
โอ้这个我破呢，阿皮这个还过这个那个呢，
ปู่อยู่นี่เนาะ
我不那个。
ให้
อืม
ให้ลูกหลานเฮ็ดอีหยังนี่เนาะจังสิได้ ขอบารมีปู่ เฮ็ดถือเฮ็ดควรบ่เนาะปู่เนาะอยู่นี่เนาะ
โอ้这个了把这个那个可能那这个的话，
บ่เข้าใจได้บาดนี้ปู่
啊，
บ่เข้าใจแล้วปู่เอ้ย
เอาภาษาลูกจังสิเข้าใจเด้
โอ้จะ把不那个陪这个怕还来过么那个呢？
อันนี้เป็นซอกบ่ปู่นี่ซอกบ่นี่ซอก
ปู่ให้โชคบ่ครับนี่
我这个嘛卡不这个那个呢？
โอ้มาแต่ทางฟ้าจังไหนเนาะบาดพี่น้องเอ้ย
โอ้
เออเออ
ยถูก
FC เป็นยังไงบ้างอี
บ่เข้าใจครับเนาะบ่เข้าใจภาษาปู่เด้อบาดจังบ่รู้ว่า
เออ
ก็ปาเทคนะคำมาว่าจะกินชินุกนะ
โอ้ยบ่เข้า
โอ้เธอน่ะมาแล้วลูปีลูปีลูปีนะ
ลูกปีเงินบ่ปู่
โอ้ลูปีเงินน่ะ
อ๋อรูปปีมามันจะทางอินเดียพุ่นแล้วปู่ครับ
โอ้เธออะไรขึ้นขึ้นมาไอ้เด็กเราเนี่ย
ฮะ รูปปีประเทศอินเดียพุ่นแล้ว
โอ้ลูปีลูปีลูปีเดี๋ยวพูด
ปู่หยังเนาะบาดนี่เทพหยังเนาะบาดนี่
ตัวนั้นเลย
นะคือมาพูดนะคือเราให้ชิดเราพูดมาให้กา
โอ้สู้ชกก็บ่แม่นบ่ปู่
我错了不行的，
ปู่หยังเนาะมาแต่ทาง
我错了不，
ประเทศอินเดีย
เออใครแปลได้แปลให้แอดหน่อยนะ อืม
โอ้ปู่สังกระจายก็
ลูปีลูปีลูปี
บ่แม่น รูปีเกี่ยวกับทางประเทศอินเดียเนาะบ่รู้ว่าองค์เทพอิหยังเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะ โอ้มีกระเป๋า โอ้มีไม้กระเท้าพร้อมมีหยังโอ้ยแอดมินบ่ นั่นดอกเนาะ บ่เข้าใจภาษาปู่ปู่ก็ม่วนเว้าภาษา ให้ลูกหลานเข้าใจนะเป็นหยัง ไปแล้วพี่น้อง
เออ
บ่ทันได้รู้เรื่องเลย
เออ
บ่รู้เรื่องว่าปู่เว้าอีหยัง
เพิ่นบอกภาษายังภาษาเทพพุ่นน่ะ
ว่าปู่มาหันกา
เออ ไปย้อนดูคลิปเอา
ไปย้อนเบิ่งเอานะครับเนาะ
ตีปริศนา
บ่รู้ว่าปู่สิให้โชคให้ลาภบ่
เราว่าอะไรบ้าง
โอ้ย
เขียนวันที่นำนะ
วันที่1เอ้ยวันที่16ใช่ไหม16เมษ
ปู่เขียน
ปูพูดภาษาปูนแล้ว
เนาะ ภาษาปู่ฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่า
ไม่เข้าใจ ไม่มีใครรู้เลย
แต่ว่ารูปีรูปี ก็จะเป็น ประเทศอินเดียบ่คนที่ใช้สกุลเงินรูปี
รูปีรูปี
ครับผมไม่รู้ว่าเพิ่นเป็นองค์ไหนเนาะ
อืม อันนี้คือลายมือต้นฉบับ
แต่ปู่เขียนให้เนาะ
เออแมนแคปภาพไป
พี่น้อง แคปภาพไว้นำกัน
ชัดเจนบ่ล่ะหรือบ่ชัดเจนไปไหน
ก็เขียนกลมๆก่อน
อืม
เนาะตามที่แอดมินเขียนกลมๆแล้วก็มาเลข2มาเลข 3เนาะ
อืม นี่มาเติมทีหลังเลยมหาเฮง
8กับ9มาเติมที่หลังแต่ว่ามาเติมอยู่ใต้เลข0เนาะ
อืม
พี่น้อง
แม่น
มาอีกบ่พี่น้อง
อืม
เนาะแต่ว่ากลมๆให้ก้อนหมู่เลย
อืม
เนาะ
จะมาดุมาดันแทนเนาะกลมๆนี่ก็ได้
พี่น้อง เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อผู้ใด
อืม แคปหน้าจอ
เนาะพี่น้อง ปู่เพิ่นเขียนให้สิละปู่พุ่มอยู่เฮียนแอดมินเด้อครับเด้อ
เป็นวันแรกเลย
เป็นวันแรกเนาะ
อืม
วันแรก
หลังจากสลากกินแบ่งออกไป
แม่น
มื้อนี้ก็ได้
เพราะว่าฝนกับโปรยไป
ม่นปู่เพิ่นมาว่าสิขึ้นมา
อืม
เนาะมาย้ายแม่ธรณีแต่ว่า เวลาก็ล่าช้าเพราะว่าช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดฝนก็ตกเนาะทาสีก็บ่แห้งครับก็ได้ขึ้นบ้านบ่ได้เด้อ
ขึ้นก็บ่ได้
ครับผมก็ได้ทำพิธีอยู่เนาะ
อยู่
พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเด้อ
ขึ้นล่าง
ครับตัวนี้เป็นอักษรมงคลครับ
อักษรมงคลค่ะ
อักษรมงคลปู่เขียนให้ปู่พุ่มอยู่เฮียนเนาะ
อืม
บ่รู้ว่าสิ แต่ละเพิ่นสิให้โชคก็บ่จัก
อืม
ให้ต่องวดก็บ่จักเนาะพี่น้องเด้อ
อืมแต่ว่าไม่พูดภาษาเราเลยนะ
ครับผมเนาะ
มนต์ยังไงกับบ่พูด
มันเป็นไปได้หลายอย่าง
ครับ
อืม
แต่ว่าปู่เพิ่นเขียนกลมๆไว้ก่อน
อืม
เนาะตั้งมาเขียนเลข2กับเลข 3อะไรคือจังเลขธูปอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม ฮะ
เขียนเลขนะ
โอ้
คล้ายๆเลขธูปคล้ายๆเฮาจุดธูปเนาะ
ทำไมเบิ่งออก
โอ
ปกติ้เขียนเลขเพิ่นสิบ่เขียนจังซี่
เออแม่นไปทำไมก็ได้เนาะ
ต้องคิดว่าจั่งซั้นเนาะ
คือเฮา
อันนี้คล้ายๆเป็นเลขธูปเรียงลงมาเนาะ
เออเวลาปู่เขียนนี่ อันนี้แต่ว่าเพิ่นบ่เว้าภาษานี่เด้
บ่เว้าเลยเนาะ
บ่เว้าภาษาเฮาเลย
เว้าไปก็เขียนไปบ่หรือจังไดหรือเขียนก่อนเว้า
ก็เว้าไปเขียนไปแล้วครับ
ภาษาของเพิ่นแหล้ว
แต่ว่าบ่รู้ภาษาเนาะ
อ๋อนี่เป็นเลขธูปดิ
อืม
คล้ายๆครับ
หาเองเนาะ
แต่ไม่รู้ว่าเพราะว่าเลขธูปสิเป็นไล่
อืม
โอ
ตรงลงมาสินะ
้
อืม
ก็สิว่าจั่งซั้นนะ
เอากลมๆนี่แล้วกลมอย่างนั้นเนาะ
เพราะว่าคันมันปู่เขียนก็สิเขียนธรรมดาเฮาแม่นบ่นี่คือเขียนหนังสือแม่นบ่แต่ว่าเพิ่นเขียนไล่ตั้งนี่
อืม
ลายตั้งนี่ที่
ปกติเพิ่นบ่เขียนจังซี่นะที่เฮาไป
ไล่ตั้งลงมาก็คือคล้ายๆเฮาจุดธูปแล้วธูปก็จะไหม้จังซี่นะ
อันนี้สามอยู่บ่เนี่ย
เออ
ก็คิดว่าครับ
คิดว่า
คิดว่านะคะ
เพิ่นเขียนเลขศูนย์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเขียนเลขศูนย์ก่อน แล้วก็มาเขียนเลขสอง
เออ
ที่เห็นนี่ศูนย์แท้ๆเลยก่อน
ครับผม
เลยต้นเลยบอก
อืม
วงเน้นเลยเนาะ
อืม
แล้วก็มาเขียนเลขสอง จะมาเขียนเลขสาม
เขียนนี่ มาเขียนนี่เขียนนี่เอาสุดท้ายแล้วมหาเฮงเนี่ย
บาดนี้จะมาเขียน
เอาทำไมมาต่อแถวกันดีแท้
อืม
จังว่ามาเขียนเลขแปดกับเลขเก้าเงาลงมา
ทำไมมาต่อแถวกันดี
อืม
เนาะแต่ว่าเลขเก้าก็หางเงาเงาพี่น้องเอ้ย
แท้
เออเลขเก้าทำไมหางยาวแค่อ้าว
ก็เลยเขียนคล้ายๆว่าคล้ายๆเป็นเลขธูปเลยนะ
โอ้
อืม
ปกติเขียนธรรมดาก็สิบ่ได้เขียนจังซี่
หรือว่าจะให้เป็นปู่จะให้เป็นสามตัวกับสองตัวมหาเฮง
เออ หรือ